สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันนะคะกับช่อง Aranya Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะรัญญาจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ ใบมะรุม สมุนไพรมากสรรพคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าใบมะรุมนั้นนะคะ เขาจะมีสรรพคุณอะไรกันบ้างค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือ ต้นใบมะรุมนะคะ หรือยอดมะรุมนั่นเองค่ะ สรรพคุณของใบมะรุมนะคะหนึ่งเลยนะคะเป็นยาระบายค่ะ สองนะคะ ในตำรายาพื้นบ้านเนี่ยค่ะ เขาจะใช้ใบมะรุมค่ะ พอกแผลและช่วยในการห้ามเลือดค่ะ สามนะคะ ลดไขมันในเลือดค่ะ สี่ ช่วยบำรุงตับค่ะ ห้า ทำให้นอนหลับง่าย หก ช่วยแก้เลือดออกตามไรฟันค่ะ เจ็ดช่วยลดความดันโลหิตนะคะ เมื่อนำสารสกัดจากใบไปผสมกับน้ำและเอทานอลค่ะ แปด ช่วยบำรุงกำลังค่ะ เก้า ป้องกันการเกิดแผลในกระเพาะอาหารค่ะ สิบ รักษาแผลเปื่อย สิบเอ็ด สารสกัดจากใบนะคะ สามารถที่จะกระตุ้นการทำงานของระบบเผาผลาญได้ค่ะ สิบสอง ต้านอนุมูลอิสระค่ะ สิบสาม น้ำคั้นสดของใบมะรุมนี่เองนะคะ จะมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียค่ะ สิบสี่ สารสกัดจากใบนะคะ มีฤทธิ์ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ค่ะ สิบห้า ช่วยบำรุงการทำงานของระบบย่อยอาหารค่ะ สิบหก บรรเทาอาการปวดข้อค่ะ และ สิบเจ็ด นะคะ ช่วยคงสมดุลฮอร์โมนในร่างกาย และช่วยให้อารมณ์คงที่ค่ะ ประโยชน์ของใบมะรุมนั้นนะคะ มีมากมายเลยทีเดียวค่ะ นี่ก็เป็นใบ ยอดมะรุมนะคะ ที่ไปลวกมาแล้วนะคะ เวลากินนะคะ ก็รูด จิ้มกับน้ำพริกกินอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะอ่อนอันนี้ก็ลวกมาแล้วนะคะ อืม รสก็ไม่ขมนะคะคุณผู้ชม เหมาะมากเลย เป็นยา ระบายได้ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาด้านท้องผูกด้วยนะคะ กินยอดมะรุมเนี่ยค่ะ เป็นยาระบายด้วย ไม่ขมค่ะ ทานอร่อยเลยทีเดียวค่ะ จิ้มกับน้ำพริกหรือจะกินเปล่าๆก็ได้นะคะ ก็อร่อยค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Aranya Channel แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ